อ่านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผม Summer นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนลง BlueStacks นะครับ ตามคนดังนะครับ คนดูมานะครับก็นี่เลยครับคนนี้เลยครับไม่รู้ดังคนนี้ดังเลยนะคนนี้เนี่ยนี่นะจะเป็นเวอร์ชันนะครับ ห้าจุดสิบสอง นะครับจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าเป็น พี หกสิบสี่ นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นของพิโก้นะครับ K2J นะครับ เมื่อประมาณอ่าเดือนสามวันที่หนึ่งนะครับคนดูอ่า
สุ่มไอดีหมัดไม่เกลือ งบ สี่สิบเก้า บาท มาดูกันว่าได้หมัดอะไร ได้หมัดมังกรทุกคนเข้าเกมแล้วมีหมัดจริงๆด้วยโคตรคุ้มเลย เว็บแจกไอดีทุกวันมาสุ่มกันได้ และมีบริการเติมเพชร ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายด้วย มีราคาถูกมาก เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มทุกวัน รหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
มา ส่วนลิงก์นะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์ลิงก์โหลดนะครับทั้งลิงก์โหลดทั้งลิงก์อันนี้เลยนะครับ ลิงก์ที่ผมมีนะครับก็จะมีตัวเอ่อ เอ่อสี่โปรนะครับตัวนี้ใครจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับถ้าไม่ลงก็ลง Free Fire เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเช็ค root นะครับอันนี้ผมจะบอกนะครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปมาเลยนะครับนี่ครับ Tweaker นะครับถ้าเป็นเวอร์ชันห้าขึ้นไปนะครับให้โหลดตัวนี้นะตัวบนนะครับนี่ครับลิงก์สองนะครับลิงก์สองลิงก์แรกมันเหมือนจะไม่อ่านนะครับโหลดลิงก์สองนะครับอ่า แล้วก็ต่อไปนะครับในส่วนของพอโหลดแล้วเราจะเป็นตัวนี้เนาะเราก็เอามาแตกไฟล์นะครับ เราก็แตกไฟล์ไปได้เลยเราก็ได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับอ่า อันนี้คลิปนี้ก่อนนี่นะจะเป็นตัวนี้นะครับ ห้าจุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับจุด หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับตัวนี้ ส่วนอ่าสีตัวโปรนะครับผมจะไม่แปะลิงก์ตัวฟรีแล้วนะครับตัวโปรนะครับตัวโปรก็คือ เป็นตัวที่แบบเอาไว้แบบไม่ต้องลบแบบก็คือแบบมันไม่มีวันหมดอายุนะครับตัวนี้ ก็คือเป็นรูทสี่ตัวโปรนะครับก็ใครจะโหลดนะครับก็ เข้า Discord มานะครับนี่นะครับลิงก์อยู่ตรงนี้ ลิงก์โหลดนะครับอยู่ช่องเอ่อแจกบูสี่ถึงห้าเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นช่องที่ผมเอาไว้แบบสมมติว่าเวอร์ชันนี้ใช่ป่ะผมจะอัปเดตตลอดนะเออผมจะอัปเดตตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ผมเคยสอนลงไปนะครับ มีสามเวอร์ชันนะครับ แล้วก็จะมีแจกปุ่มนะครับแจกตั้งค่าใครจะเอาลองไปเล่นก็ได้นะอ่ะผมก็ตั้งค่าตามไปนะ อันนี้จะเป็นปุ่มของผมเนาะใครอยากได้ก็มาโหลดแล้วกันนะแต่ไม่สาอ่าถ้าเล่น Blue ห้า beta ไม่สามารถเปลี่ยนปุ่มได้นะครับแต่ถ้าเล่น Blue อื่นก็เปลี่ยนได้เอาไปไล่เอาไปเล่นกันได้ครับเออเอาไปไล่อะไรก่อนใครเข้ามานะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับรับหัวใจสีส้มน้องหมูแล้วก็หมูป่าตรงนี้เนาะสามตัวนี้นะครับนี่นะครับสามตัวนี้นี่สามตัวนี้เพื่อรับยศเห็นช่องนะครับอ่านะครับแล้วก็ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับถ้าตัวไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะหน้านี้นะครับ มาอันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสตาร์ทบูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูว่าลื่นหรือเปล่านะครับอ่านะครับคนดูหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะจะเป็นตัว ห้าจุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับจุด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับคุณดูนี่นะครับ ก็มาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ ก็บูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใน Discord นะครับ ใครสนใจจะมาโหลดนะ เดี๋ยวพี่ไม่ทิ้งใต้คลิปละ พี่มาทิ้งใน Discord แล้วกันนะ ใครสนใจก็เข้ามาใน Discord นะมาเอานะ เราก็จะมีตัวโปรนะ ก็คือตัวที่ไม่หมดอายุนะครับ นี่นะเขียนตรงนี้ตัวโปรเนาะ อ่า อย่าลืมมาโหลดกันนะครับคุณดูนะ อยู่ในหน้านี้นะครับคุณดูนะ แจกบูเรื่อยๆนะครับ อยู่ใน Discord นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาใน Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะทั้งลิงก์ อ่า ลิงก์ ลิงก์ อ่า ลิงก์คลิป แล้วก็ลิงก์ อ่า ลิงก์บูไว้ให้นะครับ อ่า ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สมมติมาหน้านี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะตอนนี้ยังเป็น เอ็น สี่ อยู่เนาะ ก็ให้เรากดกากบาทไปก่อนนะครับ พับไปก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้เราเปิดตรงนี้นะ นี่นะครับ เปิดง่ายๆนะครับ หรือจะเปิดในบูก็ได้นะครับ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ บนจอมเลย กดเข้าไปครับ ปุ๊บ แล้วก็กดมาที่หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้าง interface ตรงนี้ เลือกเป็น Pi สิบสี่ หรือ Android สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนเป็น พี สิบสี่ นะครับ อ่า แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ตรงนี้ตั้งเป็นสี่ core นะครับ แรมเป็นสี่ไปก่อนก็ได้นะครับ ค่อยปรับข้างในเอา ส่วนจอเราเป็นเอ่อของพี่เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ตรงนี้พี่เอา X แปดหก กับ อาร์ม นะ เผื่อเวลาพี่เล่น X แปดหก นะครับ ส่วน X แปดหก ก็ไปหาโหลดเองนะครับ คุณดูนะไม่มีแจกนะ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ผมเล่นเป็น สามสองศูนย์ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ หลังจากที่มันโหลดเสร็จนะครับ เราก็ทำการลบตัวบนได้เลยนะครับ ตัว เอ็น สามสิบสอง นะครับ เหลือแค่ พี หกสิบสี่ นะ อันนี้พี่เมื่อกี้พี่อ่าอัดคลิปไปแล้วแล้วลืม ลืมไม่ใช่ลืมเลยกด stop คลิปไปแล้วพูดไปแล้ว อ่า ก็เริ่มมาอัดใหม่ แล้วกดไปนะครับ เริ่ม BlueStacks ไป มา เห็นว่ามันจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น พี หกสิบสี่ นะครับ ก็คือจะเป็น Pi หกสิบสี่ นะครับคุณดูนะ เดี๋ยวก็ลองมาโหลดเสร็จก่อนนะครับนะครับ หลังจากที่มันโหลดเสร็จนะครับ เราก็เข้าไปตั้งค่ากันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าที่ความชอบนะครับ ตรงนี้ภาษาแล้วแต่คนจะเปลี่ยนนะครับ แต่ผมภาษาไทยอยู่ละ ก็อันนี้แนะนำให้ปิดนะ ก็จะเป็นอ่า Discord นะปิดไปเลยนะครับ แล้วก็โชว์หน้าเดสก์ท็อปเนี่ยปิดไปนะครับ เข้าด้วย Google Play อันนี้แล้วแต่คนเนาะ จะปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับ แต่นี้ต้องปิดนะ โฆษณานะครับตรงนี้ปิดเลย นี่ปิดครับ แจ้งเตือน อันนี้ปิดครับ ประมาณนี้ กดบันทึกไปครับหนึ่งที แล้วก็ไปที่รุ่นมือถือนะครับ ปรับเป็น อาร์ โอ จี สอง เลยนะครับ กดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับปุ๊บ ตรงนี้ก็ไปที่กราฟิกก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ปรับประมาณนี้ก็ได้นะ ซอฟต์แวร์นะครับ ใครปรับฮาร์ดแวร์ได้ก็ปรับฮาร์ดแวร์นะครับ ผมปรับฮาร์ดแวร์ได้นะครับ คนไหนที่ปรับฮาร์ดแวร์แล้วมันขึ้นสีเหลืองๆตรงนี้คือใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ปรับเป็นซอฟต์แวร์นะครับ แต่คนไหนปรับได้ปรับเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ตรงข้างบนนี้จะปรับ auto ได้เป็นฮาร์ดเออเป็นซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ จะออกฮาร์ดแวร์อีกละ ผมขอปรับ auto ก่อนแล้วกันนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตมาทำตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ทำการนะครับปุ๊บครับ แล้วก็ reboot หนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับคนดู อ่าครับคนดูหลังจากที่เรากลับมานะครับ ก็ให้เรามาที่ ตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะปรับนะ ผมขอเลือกเป็น cursor ปกติแล้วกันเนาะ มาตรงกราฟิกนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากปรับก็ปรับได้นะครับ อืม เดี๋ยวจะปรับ auto ก็ได้แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ความชอบนะครับ จะปรับ auto ก็ได้ จะปรับอ่าซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ ก็นะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อ่า ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับคุณดูนะ ไม่ต้อง root สีก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยาก root สีก็ทำตามพี่ต่อเลยนะครับ แต่ใครที่ไม่อยาก root ก็เล่นได้เลยครับ ตอนนี้ก็เล่นได้เลยครับผมนะ ใครที่อยากเล่นนะครับ อ่า เล่นได้เลยนะ แต่ผมขออนุญาตไปต่อนะ เพราะว่าผมมีตัว root สีอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะลงเอ่อ สองตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน วี พี เค ก็ได้อ่ะ ลงสองตัวได้ไหม โอเคลงสองตัวนี้ไปก่อนนะครับอ่ะ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมา เข้าหลังบ้านของ BlueStacks นะครับ ใครที่อยากรู้สีก็ทำตามได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากรู้ก็เล่นได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมครับคนไหนที่ยังเปิดอ่าไอตรงโปรแกรม Data นี้ไม่ได้นะครับ Windows สิบเอ็ด นะครับกดตรงสามจุดกด Open ตรงนี้นี่กดได้ไม่ใช่ Open เนี่ยอะไรวะ เอาที่ไม้อะไรเนี่ยตรงนี้แล้วก็จาก Don't Show นะครับเป็น Show ตรงนี้นะครับ โอ้ยอันนี้ยกเลิกก่อนนะครับ จาก Don't Show นะครับเป็น Show ตรงนี้อ่าใครเป็นภาษาไทยก็หาปรับเอาเด้อแล้วก็ใครเป็น Windows เท่าไหร่นะสิบเนาะก็จะเป็นตรงแถวๆนี้มันจะมีคำว่า View นะครับเป็นภาษาอังกฤษมันคือคำว่า view แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันคือคำว่ามุมมองนะมันจะเป็นช่องตรงนี้นะ Home Share View นะครับตรงนี้ ใครที่เป็น Windows สิบ ก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับเลือกชื่อไฟล์อันนี้ อยู่หลังสุดเลยนะครับเลือกไฟล์ในหลังสุดเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะอ่า ต่อมาขอไปต่อนะครับ <coughs> เลือก BlueStacks Next นะครับคนดูนะ ตัวนี้เป็น BlueStacks Next ส่วนตรงนี้นะครับคนดูนะของใครที่กดเข้ามาแล้วมันไม่ขึ้นเป็นอ่าเขาเรียกไงอ่า Notepad นะ ก็ให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาที่มันนะ คลิกขวาเสร็จปุ๊บมาตรงนี้นะครับนี่ อ่า เลือกอันนี้มาเสร็จปุ๊บ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  นี่นะครับปุ๊บอ่าให้ขึ้นหน้านี้มานะครับอ้าว ปึ๊บให้มันขึ้นหน้านี้มานะครับปุ๊บหน้านี้ แล้วก็ตรงนี้เอ้ยเรากดตรงนี้เนี่ยก็คือแบบเหมือนเราจะเปิดด้วยอะไรนะเนี่ยมันจะขึ้นหน้าเนี่ยปกติของคุณดูจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมบางคนอ่ะมันจะขึ้นหน้านี้มาแล้วให้กดตรงมันจะมีสีฟ้าๆครับอืมแล้วก็ให้เราเลือกเป็น Notepad นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะคือ Notepad นะคนดูเดี๋ยวนี้ผมมีแผ่นจดบันทึกเนาะก็เลือกแผ่นจดบันทึกไปของผมนะ อ่าเรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์อื่นก่อนนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ นะครับ หลังจากนั้นเรากด Control นะครับ F นะครับอ่า เขียนไปว่า R O O นะครับ T นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับใครจะ root ไม่ root ก็ได้นะครับมาเลื่อนอันอันนี้นะ อันแรกยังไม่ใช่นะครับพอดู i rooting อันนี้ไม่ใช่นะครับต้องเป็น root ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำสีให้ตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้นะ เนี่ยมี A C C อ่ะ E แล้วก็ S S นะครับใช่ ปรับจากศูนย์นะครับเป็นหนึ่งครับ กดบันทึกไปครับ แค่นี้พอนะครับแล้วก็กดกากบาทได้เลย หน้านี้ไม่น่ามีแล้วละนี่ก็ปิดไปก่อนนะครับนี่ก็ปิดไปก่อน อันดับต่อไปนะครับผมจะพากลับไปทางฝั่งของ การ root ใช้สีนะครับอันนี้ root ใช้สีนะครับ root root เพื่อไม่ให้ไม่ใช่ให้มันลื่นนะคนดูนะ อันนี้ใช้สีเฉยครับมันไม่มีอะไรนะ คนไหนอยากทำก็ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวพี่รอก่อน อ่า อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสี่เนาะ ใครที่มันขึ้นเวอร์ชันสี่สมมติมีมี BlueStacks เวอร์ชันสี่อยู่นะ ก็ให้กดที่ setting นะครับ อันนี้ถ้าใครเป็นเวอร์ชันห้า เป็นเวอร์ชันที่มันขึ้นก็โอเคเลยนะคนดูนะ อันนี้ของผมมันล็อกเวอร์ชันสี่อยู่นะครับ มานี่ครับ เป็นเวอร์ชันห้า จุด เปิดจอ โอ้โห จอใหญ่ไม่ได้อะไรเลย ก็จะเป็น ห้าจุดสิบสองจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่นะจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ทำการกด stop ไปก่อนนะครับ กดติ๊กไปหนึ่งทีด้วย จริงๆไม่ติ๊กก็ได้ ไอ้ติ๊กเนี่ยคือมันแบบเหมือนมีหลายตัวเวลาแบบเราสร้างหลายหน้าตรงเนี้ย ก็ติ๊กได้ว่าจะ root อันไหนนะครับ อันดงอันเดียวแล้วแต่เรานะครับ นะ ก็มาถึงอันนี้ก็กด unlock นะครับคุณดู แล้วก็รอสักครู่ให้มันโหลดเสร็จนะครับ unlock เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เราเปิดบูมาได้เลยครับ แต่แนะนำเวลา เวลา run Blue อ่ะ แนะนำให้ run แอดมินนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ วิธี run แอดมิน บางคนเปิด BlueStacks มาแล้วมัน run run แล้วมัน run ไม่ขึ้นนะ มันขึ้นว่า Windows Setting นะครับ อ่า ขึ้นมานี้เปิดหน้านี้มาด้วยครับ อ่า เห็นว่ามันจะขึ้นคำว่า patch นะครับ ส่วนคนไหนไม่ขึ้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมเจอหลายคนมากเลยแบบ เหมือนคล้ายๆแบบลงสีไม่ได้อะเออ เหมือนแบบเหมือนไฟล์มันไม่ครบอะเหมือนไฟล์ Windows แปลกๆอะเออ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะ เพราะว่ามีคนมาปรึกษาผมหลายคนอยู่เดี๋ยวผมก็ช่วยเขาไม่ได้จริงๆนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นวินเอ่อ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ใหม่กว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ไม่ไม่แบบสักสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า root สีได้หรือเปล่านะ ก็ต้องลองดูมาถึงหน้านี้เสร็จแล้วก็กด patch ได้เลยครับ กด patch แล้วรอสักครู่ครับ แล้วก็กด install SuperSU ไป อันนี้นะ อันบนนะ patch นี่ อ่า นะครับ มาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ หน้านี้ก็ไม่มีประโยชน์ละ กดปิดไปก่อนนะครับ กดเข้า SuperSU ครับ กดนี้ไปครับโอ้ย กดตกลงก่อนนะครับ กดอัน อัน อันล่างนะครับ กดทำต่อครับ แล้วก็รอ ให้ตรงนี้มันขึ้นว่า รีระบบใหม่นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะขึ้น reboot นะครับ อ่า กดขวาตลอดนะครับคุณดูนะ อ่า ขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากด reboot นะครับ แล้วบูมันจะค้างไปนะครับ สำหรับคนไหนที่มันไม่ปิดเองก็รอสักครู่นะ อ่า เดี๋ยวมันจะปิดเองเห็นปะ ก็วิธี run แอดมินนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว BlueStacks เนาะ เดี๋ยวผมไว้ตรงไหนดี ที่มันจะชัด เอาตัวตรงพุงแล้วกัน ตรงพุงแล้วกัน อ่า ตรงพุง อ่า นี่เนาะคุณดู นี่ BlueStacks เราใช่ไหม ให้เรากดคลิกขวานะครับ เห็นปะตัวนี้มันจะมี run admin นะครับ เนี่ย run admin นะครับ หรือถ้าเป็น Windows อ่า เป็น Windows สิบ นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ Windows เป็น run นี่ admin ตรงนี้ หรือไม่ถ้าเราจะตั้งให้มันแบบ run ถาวรนะ ก็คือแบบตั้งให้มันแบบ run ไปเลยอะนะครับ ก็มานี่นะครับ อันสุดท้ายตรงนี้นะครับ อันล่างสุดตรงนี้ แล้วเห็นตรงนี้ไหม ตอนแรกมันจะไม่ติ๊กตรงนี้ นี่ อันนี้นะครับ run admin นะครับ ตรงนี้ กด apply ไปหนึ่งที กดโอเคครับ เวลาเราอันนี้เราก็ไม่ต้องไปกด run admin เนาะ เนี่ยแบบเนี้ย เพื่อจะให้มันขึ้นใช่ป่ะ แต่เราสามารถกดได้เลยแล้วมัน run admin เลย อ่านะครับ ก็นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปที่เช็คอันนี้นะครับ root check pro นะครับ กดขวาไปเลยยาวๆครับ เช็คดู อ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ตามนะครับ กดขวาตลอดนะครับ กดขวาตลอดนะครับ อ่า กดใช้สิทธิ์ไปนะ อันนี้เป็นการ root สีนะครับ ไม่ใช่ root ให้ลื่นนะครับ root สีเพื่อใช้สีนะครับ อ่า อาจจะกินเฟรมประมาณสักถ้าคอมแรงๆหน่อยก็ ไม่ถึงสิบเฟรมอ่ะ เอออันนี้กินลดอันนี้นึงเพราะมันไปปรับโทนสีอ่ะ แล้วก็เข้ามา อันนี้เป็นตัวโปรนะคนดูโหลดได้นะครับ ในช่อง Discord นะครับ อ่า ผมจะทิ้งไว้ในช่อง Discord นะครับ ช่อง blue สี่ถึง blue ห้านะครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปผมก็คงทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนาะ อันนี้ขวาตลอดนะครับ คนดู เห็นไหมตัวโปร ตอนแรกผมไม่มีลิงก์ไง ผมมีอยู่แต่ผมไม่มีลิงก์ไง แต่ก็ถ้าใครอยากได้ก็เข้ามาโหลดใน Discord นะครับ อ่ะ กดโอเคไป อ่ะ อันนี้ก็ได้ละ อ่ะ สีมันจะสดขึ้น เห็นปะสำหรับคนไหนที่ไม่รู้สีนะครับ ผมบอกแล้วนะ คนไหนไม่รู้สีนะครับ ทำตามตั้งค่าบูเสร็จนะครับ รู้อะไรเสร็จแล้ว ก็เล่นได้เลยครับ อืม เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตไปลงตัวเกม Free Fire ก่อนนะครับ เอาละครับคนดู ตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมนะครับ แต่ก็ผมจะบอกตัวนี้ก่อนนะครับว่า ตอนนี้นะ อ่า ตั้งแต่ ห้าจุดสาม ผมละ ผมลงไปนะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกแหละ คือเฟรมมัน เฟรมมันล็อกแค่เก้าสิบอะครับ คนดู ถ้าใครคนไหนนะครับ รู้ก็บอกผมด้วยนะ แต่มีคนบอกผมว่า ให้ผมปรับเป็นทั่วไปนะครับ เดี๋ยวทั่วไปมันจะเฟรมจะพุ่งเห็นไหม แต่มันก็พุ่งไม่สุดใช่ไหมล่ะ เออ แล้วเขาบอกให้ปรับทั่วไปแล้วปรับเป็นขั้นสูงดู ปึ๊บ แต่มันก็ยังล็อกเก้าสิบอะ ขั้นสูงมันล็อกแค่เก้าสิบอะ มันเป็นที่รุ่นมือถือหรือเปล่า คนดูใครแบบรู้แบบสาเหตุก็บอกกันได้นะคนดู อ่ะ นะครับ วันนี้ก็เฟรมล็อกเก้าสิบไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะครับ ว่าเมาส์มัน smooth หรือเปล่านะ อ่า เพราะว่า ห้าจุดสาม บางคนเขาบอกว่าเมาส์ไม่ smooth อุ้ย เฮ้ย โอ้ย นึกว่าถ่ายหนังได้นี่ คือแบบเมาส์โคตร smooth อ่ะ คนดู ผมว่าผมถ่ายหนังอ่ะ เมาส์ smooth จริงเนี่ย ดูดิ ดูดิ อันนี้ผมเลื่อนช้าๆดูเลยนะว่ามันไม่มีกึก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 นะ อ่ะดูนะ ที่มันช้าไวมันอยู่ที่มือผมนะ เห็นไหมคนดู แบบเมาส์ smooth เลย โคตร smooth อ่ะ ก็นะครับสำหรับลิงก์ BlueStacks นะครับ ลิงก์โหลดนะครับ ผมจะแปะเอาไว้ที่ Discord นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปที่ Discord ผมได้นะครับ ไปรับยงรับยศเสร็จแล้วก็ไปที่นะครับ แจกบูสี่บูห้าลื่นๆนะครับ คนดูใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าคลิปในนั้นผมจะอัปเดตตลอดนะว่าเป็นเบอร์สมมุติถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมผมก็จะเอาคลิปใหม่เนี่ยที่ผมแบบเหมือนแบบคล้ายๆแบบผมลงคลิปเก่าไปแล้วคนดูก็มาบอกนู่นบอกนี่เวลาแบบผมทำพงทำผิดอะไรไปเนี่ยเออผมก็ยังมาปรับปรุงนะครับ คนดูนะนะครับ สำหรับ blue ห้านะครับ อันนี้เมาส์ลื่นนะคนดู เนี่ยลื่นจริงๆ อืมเดี๋ยวไปยิงข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ลิงก์อยู่
Chegou a hora,
Discord นะครับ
solta o som.
ก็เข้ามาโหลดกันได้นะครับ ก็เฟรมล็อกเก้าสิบนะครับ ถามมันยังมันจะพุ่งไหม มันพุ่งนะคนดูเห็นไหมเฟรมมันตันเก้าสิบเห็นไหมเนี่ยมันไม่ลดเลย คือมันพุ่งอยู่นะ คือมันพุ่งนะครับ อ่า แต่มันกักแค่เก้าสิบอ่ะ พี่ครับ พี่ปิด V-Sync ยังครับพี่ในแบบการ์ดจงการ์ดจอ นี่นะครับ ผมผมปิดแล้วนะ <laughs> ผมปิดแล้วนะ V-Sync อ่ะ เนี่ย มันก็ยังแบบ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ มันไม่ boost ให้อ่ะ แต่บูสี่ไม่เป็นไรนะ บูห้าเป็นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ถ้าใครบูห้าเป็นก็ฝากคอมเมนต์นะครับ บอกกันได้นะครับ วิธีกงวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนคนดูใหม่นะครับ คนดูนะ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
Chegou a hora,
คนดูใคร ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์นะครับ
solta o som.
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็น SUMMER Gamer แล้วครับคนดูไว้เจอกันใหม่ครับ See you again นะผม